สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ
ดิฉันบ๊วยพิษพิมลค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะ กลับมาเจอเจอกับเราสองคนอย่างนี้ก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
อ่ะ
ว่าจะเป็นเรื่องราวของความสวยความงาม
ใช่แล้ว
สุขภาพ และก็เรื่องราวของดารานั่นเองโอ้โห
ของดาราที่เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูถึงความเปลี่ยนแปลงเอ
นะเออเรียกได้ว่ารู้ดูรายการเราสองคนเนี่ยบอกว่ารู้ทุกเรื่อง
อ รู้ทุกเรื่อง
มีทั้งสาระ มีทั้งไร้สาระ มีทั้งเรื่องชาวบ้าน
โดยเฉพาะเรื่องชาวบ้าน อันนี้รู้ดีที่สุดจริงๆ
เออนะหมอมอยกันไปเออ
ใช
เบาๆนะ
่
แต่วันแรก เอ้ย ช่วงแรก
ช่วงแรกอ่า
วันแรกมาจากไหน เออ
วันแรก
<laughs> ช่วงแรกนี้เออ
คือมาอ่านวันนี้วันแรก
คิดอะไรอยู่ในหัววันแรก วันแรกนะ
เบลอแล้วช่วงนี้จริงๆนะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองเบลอมาก
มันเป็นช่วงสอบไง ก็แบบว่านอนน้อย
ใช่สมองเบลอมากนอนน้อยแทบไม่ได้นอนเลยขนาดนอนน้อยแล้วยังคิดว่าแบบโอ้ยยังอ่านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยที่อ่านมาทั้งหมดนี้ฉันกำลังอ่านอะไรอยู่
อืม ใช่ แต่น้ำยังดีแบบเหลือสอบอีกวันเดียวก็เสร็จสิ้นแล้ว
อิจฉา
อืม
อิจฉาเธออ่ะโอ
แต่น้ำมวยเพิ่งจะเริ่มส้อบเอง
จริงๆนะคะคุณผู้ชมวันนี้ห้ามซูมหน้าเด็ดขาดเลยเพราะว่า
สิวเห่อะมาก
สิว ระเบิดเต็มหน้า
เนื่องจากนางไม่ได้นอน
ใช่จริงๆคือแบบบ๊วยเป็นอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไม่ได้นอนเนี่ยมันจะบึ้มขึ้นมาทันทีเลย
นี่แหละ อืม ทีเดียวเขาแบบว่า
ใช่แล้วก็แล้วหน้าก็เละอย่างนี้คุณผู้ชมบอกว่าปกติเธอก็หน้าเล็กอยู่แล้วไม่ใช่เหรอหน้าเละ
น็อก <laughs> หน้าเละกับเล็กเนี่ยมันต่างกันนะ
หน้าเละเออ
เออ
หน้าเละอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เอาละค่ะคุณผู้ชม
<laughs> อ่ะ สาระช่วงแรกนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอืม
อ่ะ
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยไปตรวจร่างกายเจอไขมันและแบบว่าไม่อยากจะกินยาที่แบบช่วยเพียงแค่ปรับวิถีชีวิตเท่านั้นอืม
อืม
แต่ว่ารับมือกับไขมันด้วยง่ายๆ วันนี้มีน้ำมีวิธีมาฝาก
ทำอย่างไรบ้างคะน้ำ
อืม นะ แต่ว่า วิธีนี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้รับประทานอาหารจำพวก ที่อาหารสุขภาพอะ จำพวกแบบกลุ่มแรกก็คือเป็นอาหารจะประเภททะเล
เช่น
กุ้งปลาปลาหมึกแต่ต้องห้ามกินปลานะ
ทะเล อื ม
เพราะว่าเขาบอกว่ายกเว้นปลาที่มี
ทำไมอ่ะเฮ้ย
โอเมก้าสามอืมที่ควรหลีกเลี่ยงเขาบอกว่าไขมันสูง
จริงเหรออันนี้เพิ่งรู้เลยอ่ะคือแบบว่า
อืม สำหรับคนที่ไขต้องการจัดการกับไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลนั่นเองอืมต้องห้ามกินปลา
อืม เฮ้ยน้ำจริงๆเนี่ยอันเนี้ยเพิ่งรู้เลยเพราะว่า
ใช่แล้ว อาหารทะเลกินได้ทุกอย่างกุ้งหอยปูปลาหมึก
คือ เคยได้ยินมาเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยไขหมึกเอ้ยปลาหมึกไขมันเยอะ
อืม
เออปูไขมันเยอะแต่ไม่คิดว่าแบบจะเป็นปลา
อืม เป็นปลาปลานะนี่แหละที่ควรหลีกเลี่ยงเขาบอกว่าไขมันสูงด้วยและเป็นกลุ่มอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงแล้วก็ต้องงดอาหารพวกที่ผ่านการทอดหรือว่าแปรรูปแล้วอย่างเช่นขนมกรุบกรอบอะไรอย่างนี้เออ
อื ม อืม ขนมอืมเมื่อกี้ได้ข่าวว่า
นะอันนี้ก็ต้องงด
ก็ยังกินไปอยู่เลยนะคะขนมกล้วยทอดค่ะคุณผู้ชม
ไม่ช่วงนี้ฉันก็กินเยอะเธอมันเป็นช่วงสอบที่แบบ
ใช
อยากกิน่น่ะกินอะไรก็แบบใส่ใส่เข้าไปก่อนเออสมองมันต้องใช้งานเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ช่วงสอบ ช่วงสอบกินเยอะ เออช่วงสอบก็กินเยอะประจำเดือนใกล้มาก็กินเยอะ
อืม ใช่ แล้วมันบวกกันด้วยกันสองอย่างคือประจำเดือนด้วยแล้วก็
เออทะเลาะ
สอบด้วยอือหือแหลกจ้า
ทะเลาะกับแฟนก็กินเยอะสรุปว่าฉันกินเยอะมันทุกช่วงนั่นแหละ ช่วงไหนที่ฉันอยากกินเอาละฉันกินเยอะ
เฮ้ยแต่แต่โชคดีก็คือไม่อ้วนเออกระดูกเล็ก
เออน้ำน่าอิจฉาจริงๆเพราะว่า
อืม
บ๊วยเนี่ยถ้าเกิดว่ากินเยอะนิดนึงเนี่ยไปละ
ฉันหมายถึงเธอที่แบบว่าไม่อ้วน
ไม่คุณผู้ชมมันอ้วนจริงๆนะคืออย่าให้ปล่อยตัวตอนนี้ยังไม่ค่อยปล่อยตัวไง
เออนะ
เออ
ก็อย่าปล่อยดีที่สุดอ่ะแต่ยังมีอีกเขาบอกว่าข้อสองเนี่ยให้ออกกำลังกายควบคุมคอเลสเตอรอลเออเขาบอกการออกกำลังกายเนี่ยเป็นยาวิเศษที่สุดที่ดีที่สุดต่อการช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ได้อย่างดีเลยพร้อมทั้งมีผลทำให้ไขมัน
อย่าปล่อยดีที่สุด อืม
แอล ดี แอล เนี่ยลดลงด้วยอืมและที่สำคัญนะช่วยเพิ่ม
อืม
อ่า ตัว เอช ดี แอล ด้วยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองอืมการออกกำลังกายที่เป็นอะไรที่ดีทุกอย่าง
อื ม ใช
ทำให้ผิวพ่รรณดีหน้าสดใส
น่าสดใส
สุขภาพดีอืม
เออฉันว่าเนี่ยกลางจากเลิกรายการฉันจะไปวิ่งสักสิบรอบน่าจะได้สดใสขึ้นมา
คงจะไม่ไหวนะเพราะว่าพักผ่อนน้อยเออเดี๋ยวก็จะเป็นลมไปเนาะก็ต้องให้ร่างร่างกายเนี่ยมันแข็งแรงกว่านี้เอ่
เออ อืม ร่างกาย ใช
อและยังมีอีกเขาบอกว่าลดน้ำหนักลดคอเลสเตอรอลอือหือ
อันนี้เป็นสิ่งที่พยายามทำอยู่
ใช่ไหมทุกคนใฝ่ฝันเออ
มากเลย คุณผู้ชมอยากลดน้ำหนักมากเลยอืม
อืมนะเขาบอกว่าความอ้วนเนี่ยเป็นฟังแล้วก็ แสลงหูมากไม่สบายตาไม่สบายใจมากเลย
เออไม่สบายตัวด้วย
ใครที่มีคำนี้เนี่ยแบบไม่สบายมากๆใส่เสื้อผ้าอะไรก็อึดอัดใช่ไหมเออก็อยากจะลดคำนี้ออกไปเออ
ไม่สบายตัวเลยนะคะคุณผู้ชม ใช่ใส่อะไรก็ไม่สวย เออ
นะมันก็ยังช่วยกำจัดไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลด้วยนะก็เป็นผลดีอย่างยิ่งอืม่
อืม ใช
และข้อสุดท้ายก็บอกว่ากินยาลดไขมันอันนี้เนี่ยเป็นคำตอบสุดท้าย
ลดน้ำหนัก ที่แบบว่าทำวิธีอื่น
ที่บอกว่าทำมาสามอย่างนี้แล้วไม่ได้ผล
ไม่หาย
ไม่ดีขึ้นไขมันไม่ลดลงคอเลสเตอรอลยังสูงอยู่เออก็เป็นกินยาเนาะแต่ว่ายาในที่นี้เนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอด้วยอืม
อืม ใช่ไม่ใช่ว่าไปซื้อยาตามนงตามเน็ตตาม
ใช
Facebook Facebook ซื้อมากินเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยมันดีมันดีมันดีแต่ว่าเรามันก็ไม่มีมาตรฐานหรือว่าอะไรมารับรองเลยนะคะคุณผู้ชมว่า
่ มันดีเออ อืม
มันจะไม่เกิดผลกระทบข้างเคียงกับตัวเรา
ใช่ นะ
แล้วก็ นั่นแหละมันอาจจะอันตรายได้ในที่สุด
อืม แต่ว่านอกจากนี้ค่ะบ๊วยยังมีส่วนผสมของ บี วัน ที่สามารถช่วยได้อีกนะที่ช่วยกำจัดไขมันส่วนเกิน
โอ้โห
แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีอย่างเช่น แอล ดี แอล และก็ช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีนั่นก็คือ
อืม
เอชดีแอลนั่นเองที่น้ำบอกไป
เอชดีแอล อืม
ได้แก่สารสกัดจากเห็ดหลินจือนั่นเองนี่ค่ะที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีอย่าง แอล ดี แอล และก็ช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีอย่าง เอช ดี แอล นะคะเขาบอกว่าทำให้สามารถป้องกันโรคเส้นเลือดอุดตันในสมอง และก็โรคหัวใจได้
อื
อืมและยังมีสารสกัดจากขมิ้นชันที่ประกอบไปด้วยวิตามิน
ม
อี วิตามิน เอ และก็วิตามิน ซี นะคะเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะทำงานพร้อมกันทำให้เปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ช่วยลดไขมันในตับป้องกันการเกิดโรคมะเร็งอืมและสุดท้าย
อะไรคะน้ำ
เบต้ากลูแคนเออตัวนี้ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด
อ่า
โอ้โห มากประโยชน์จริงๆ
คือเรียกได้ว่าประโยชน์ล้นเหลือจริงๆกับ
อืม
บี วัน กล่องเดียวของเราตรงนี้ข้างหน้า
ใช่แล้วกล่องนี้เออนะ
เออ
บอกว่านอกจากนี้อย่างที่บอกกันเป็นประจำ ประจำเดือนมาไม่ปกติ
ตกคงตกขาว
ประจำเดือนมาลิ่มเลือด ตกขาว
อ
หรือว่าจะเป็นอาการภายในปวดท้องอะไรต่างๆนานา
ืม ใช่ หรือว่าหน้าเป็นทรงเป็นสิวเป็นฝ้าผิวไม่สดใส
อืม ใช่แล้ว
บี วัน ของเราช่วยได้จริงๆ
นะ นี่แหละสารพัดประโยชน์จริงๆกับ
อืม
บี วัน เนาะที่บอกว่าต้องลอง เออเราสองคนก็ทานอยู่นะ เออแต่น้องบ๊วยเพิ่งเริ่มจะทานแล้วก็ตอ่นนี้แต่ไม่ใช่แบบทาน
เออ ใช
บี วัน แล้วจะดีขึ้นแบบ ไม่พักผ่อนก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
เป็น
เออมันต้องพักผ่อนด้วยออกกำลังกายด้วยมันเป็นมันเป็นตัวช่วยเออควบคู่กัน่ไปนั่นเอง
มันเป็นอาหารเสริมที่แบบ ควบคู่กันไปใช ไม่ใช่บอกว่าฉันไม่กินพงไม่กินผักแล้วแบบว่าฉันกินบีวันกล่องเดียวเอาอยู่ทุกโรคแล้วฉันไม่เป็นมะเร็ง
อันนั้นก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันก็ต้องดูแลควบคู่ไปสองอย่าง
เออ
อืมนะ
อืมเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นและดีที่สุด
ใช่แล้ว แต่ว่าช่วงหน้าค่ะบ๊วยเรายังมีสาระดีๆอีกเยอะเลยเนาะอืมคุณผู้ชมต้องรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
ใช่แล้ว
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ค่ะคุณผู้ชมกลับมาอยู่ด้วยกันกับช่วงที่สองของรายการนะคะวันนี้นะคะบ๊วยก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับเซรั่มบำรุงผิวหน้าตัวใหม่นะคะชื่อว่า
ค่ะ อืม
D-Voice Concentrate Serum นะคะจากทางบริษัทพัดพลัดจำกัดนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เรานะคะจะพาคุณผู้ชมนะไปสัมภาษณ์คุณพีรพัฒน์ลิขิตรัตนเจริญนะคะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทพัดพลัดจำกัดนั่นเองค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยเป็นสินค้าที่ ทานได้ทุกวัน อีกอย่างหนึ่งคอลลาเจนเป็นสินค้าที่ไม่อันตราย ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็น คุณผู้ชาย คุณผู้หญิง แฟน เรา สามารถซื้อทานเองได้ แล้วก็ซื้อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เรารักทานได้ตลอดนะฮะ เพราะว่าคอลลาเจนแล้วเป็นเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับร่างกาย นะครับผม คอลลาเจนมีอยู่แล้วในปลาในหมู แต่ถ้าจะเอาให้เยอะจริงๆ คอลลาเจนที่เยอะจริงๆก็ต้องสกัดมาจากปลา นะครับผม เราจึงเลือกคอลลาเจนมาจากปลา คอลลาเจนจะเป็นยังไง จำเป็นในส่วนของ อายุคนเรานะครับ เมื่อเข้าเลข ยี่สิบห้า แล้ว เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ลงไป คอลลาเจนในในร่างกายเนี่ยก็จะค่อยลดลดลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่มีการเติมคอลลาเจนสู่ร่างกายนะครับ ก็จะทำให้ อ่าเขาเรียกว่าไง เกิดการเสื่อมของเซลล์นะครับผม ตามผิวกายแล้วก็ผิวหน้า คอลลาเจนเนี่ยทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนอะไรก็ตามเข้าไปช่วย เขาเรียกว่าเติมเต็มหรือเสริมสร้างให้ผิวนะกลับมาดู อ่อนเยาว์ดูเด็ก ขึ้นดูเด็กขึ้นนะครับผมทางเรานะครับก็จริงๆคอลลี่เนี่ยเป็นสินค้า ตัวแรก ตัวที่สองจะเป็นตัวคอลลี่พลัส หมื่นมิลลิกรัม ตัวคอลลี่จะเป็น หกพัน มิลลิกรัม มีตัวหมื่นแล้วนะครับ ทางเราก็ตอนนี้เนี่ยกำลังพัฒนาในส่วนของคอลลาเจนนะครับผมให้เป็นคอลลาเจนที่ทุกๆคนทานได้ ถึงรากหญ้าถึงคนทำโรงงานถึงผู้ที่มีรายได้น้อย แต่ต้องการดูแลสุขภาพผิว ให้ให้ดูดีอ่อนเยาว์ตลอดนะครับผมเราก็ ผลิตสินค้าขึ้นมาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ด แบบผงในราคาที่ไม่แพงมาก นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะแตกลายน้ำขึ้นมาให้ให้ผู้บริโภคที่ต้องการดื่มแบบง่ายๆ ซื้อดื่มได้เลย ดื่มตามตามตาม ตามช็อปต่างๆ ก็สามารถซื้อแช่ตู้เย็นซื้อดื่มได้เลยครับ วันนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็มี นวัตกรรมของเซรั่ม ที่นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับผมซึ่งเป็นเซรั่มที่ ได้สารสกัดมาจาก ดี เอ็น เอ ของไข่ปลาแซลมอน แล้วก็เป็นไฮยาลูรอนเป็น เป็นเป็นเซรั่มที่เอาพูดตรงๆคือในเมืองไทยยังไม่มี ครับผมแล้วก็มาทำตลาดก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำตลาดละ โดยการที่เราแถมให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าของคอลลี่คอลลาเจน อยู่แล้ว ลูกค้าต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้ดีไม่มีขายหรอ ใช้ดีไม่มีขายหรอ เป็นระยะเวลาประมาณสัก หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมา ทางเราก็เลย พัฒนาสูตรจากสูตรเดิมที่ลูกค้าเคยใช้มาเป็น ดี วอย ดี เอ็น เอ Serum ตัวเซรั่มตัวไข่ปลาแซลมอนมีส่วนพิเศษซึ่งซึ่งมันจะ ทำ เขาเรียกว่าไปช่วยเสริมสร้างบำรุงในส่วนของชั้นผิวหนังที่ลึก ในระดับ ดี เอ็น เอ ของผิวหนัง ผมการันตีเลยว่าวันนี้ที่ผมลองให้ เพื่อนๆได้ลองใช้ดาราบางคน หรือว่าแม้กระทั่งตัวพรีเซนเตอร์ของเราเองเนี่ย ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดี แต่ไม่ใช่ดีอย่างเดียว ดีแล้วต้องเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน รวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัย เพราะปัจจุบันนี้คนไทย อาจจะได้เคยได้ยินข่าวกันมามากนะครับ มีการจับครีม กิโล ใส่สารประหลอดไฮยาไฮโดรควิโนน สารอันตรายต่างๆ ซึ่งคนไทยน่าสงสารมากที่โดนเรื่องพวกนี้ ผมก็เลย นำสินค้าตัวนี้เข้ามาเพื่อให้คนไทยเนี่ยโชคดีที่ได้รับสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ และก็ไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภค ช่องทางการจำหน่ายของเรานะครับ ก็จะทำในลักษณะเดิมก่อนนะครับผม ในรูปแบบของ network social network นะครับผมโซเชียลมีเดียต่างๆ ออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram อะไรต่างๆ ที่เป็นตอนนี้คนใช้ อุปกรณ์พวกนี้ในการติดต่อสื่อสารกันนะครับ ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องทางของ Beauty Shop ต่างๆ ร้านขายยาต่างๆ ที่มีคอลลี่คอลลาเจนอยู่แล้ว ก็จะมีตัว ดี วอย อยู่ด้วยนะครับผม ส่วนช่องทางของ คอลลี่จริงๆ ก็จะมีส่วนของ Boots Watsons แล้วก็ Seven Catalog อยู่ด้วย ทางเราก็ อาจจะมีขั้นตอนในการ